กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เราก็คือทำแลบทำมาตรฐานเกี่ยวกัแบแลบแล้วก็ทำการศึกษาวิจัยพัฒนาที่อาศัยห้องแลบหรือความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์เข้ามาช่วยนะครับซึ่งก็จะมีห้องปฏิบัติการหรือห้องแลบเนี่ยที่เป็นทั้งแลบโรคนะแลบโรคก,ก็คือการตรวจโรคอ่เนะช่นตรวจโควิด19นะฮะแล้วก็แลบผลิตภัณฑ์แลบผลิตภัณฑ์ก็เช่นการตรวจผลิตภัณฑ์ที่มีผลกระทบต่อสุขภาพตรวจน้ำตรวจอาหาร ตรวจเครื่องสําอางเครื่องดื่มพวกนี้ครับซึ่งเราทําเองด้วยเราเป็น l a บมาตรฐานเทียบเคียงด้วยเป็น l a บมาตรฐานของอาเซียนเป็น l a บมาตรฐานของเอเชียเป็น l a บมาตรฐานขององค์การนามัยโลกในระดับประเทศด้วยนะฮะกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยตั้งมา8 1ปีนะฮะตั้งมาพร้อมกับกระทรวงสาธารณสุขนะก็ถือว่าถ้าพูดถึงเกี่ยวพันกับเรื่องสมุนไพรเนี่ยต้องเรียกว่า ครอบคลุมทั้งต้นน้ํากลางน้ําปลายน้ําตั้งแต่การดูเรื่องพืชพันธุ์สมุนไพรนะการสกัดวิเคราะห์ตรวจการแปลรูปและการพัฒนาศึกษาวิจัยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับสมุนไพรตอนนี้เรื่องของสมุนไพรเนี่ยไทยเราเนี่ยส่งออกผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับสมุน,น,น,มน,นไนออพรเ,เป็นอันดับหนึ่งของอาเซียนเป็นอันดับ3ของเอเชียนะเป็นอันดับ12ของโลกเนี่ยมูลค่าประมาณ3.1แสนล้านเนี่ยแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่กรมให้ความสําคัญ แล้วก็เป็นภาระเร่งด่วนเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะทำเป็นผลิตภัณฑ์ในเชิงธุรกิจได้ง่ายก็คือเรื่องของเครื่องสำอางผสมสูนภัยหรือเครื่องสำอางที่ผลิตมาจากสารสำคัญจากสูญนััยก็มีหลายตัวที่มีการศึกษาวิจัยนะครับแต่ตัวหนึ่งที่ต้องบอกว่ามันมีความเชื่อมโยงมาตั้งแต่ความเชื่อของคนในอดีตนะรวมไปถึงการใช้ใน แวดวงของพี่น้องประชาชนฮนะแล้วก็การหาได้ง่ายของสุนไพรหัวไล่ปลายนานี่ก็มีเป็นไม้ยืนต้นนะครับซึ่งตัวเนี้ยเราก็ค้นพบจากงานวิจัยหลายๆงานวิจัยพบว่ามันมีสารสำคัญตัวหนึง่งที่จะนำมาใช้การเป็นส่วนประกอบของเครื่องสำอางแล้วก็เป็นประโยชน์พืชตัวนี้เราก็เรียกว่ามหาท่นเองนะครับต้นมหาฮนะซึ่งการที่จะใช้มหาเนี่ยฮะก็จะต,ต้องดึงเอาสารสำคัญตัวหนึง่ง ในมหาดออกมาเขาเรียกว่าออกซิเลสเวอร์ทอลซึ่งจะมีคุณค่าที่สำคัญซึ่งมีประโยชน์อย่างมากที่จะนำมาใช้แปรรูปนะในผลิตภัณฑ์โดยเฉพาะเรื่องของเครื่องสำอางนะครับตัวออกซิเลสเวอร์ทอลเนี่ยจะมีสรรพคนณ์ที่ใช้เป็นเครื่องสำอางได้ดีเพราะว่ามันจะเขาเรียกว่าลดริ้วรอยบนใบหน้านะทำให้ เซลเม็ดสีทำงานได้ดีขึ้นนะครับทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสแล้วก็ลดฝ้านะลดเพิ่มความชุ่มชื้นของผิวหนังได้ซึ่งตรงนี้ถามว่าพูดเอาเองไหมไม่ใช่นะครับความเชื่อไหมไม่ใช่นะมันเป็นผลการจัดการวิจัยเราศึกษาวิจัยในคน56คนเพื่อจะดูสรรพคุณที่เป็นสรรพคุณในเชิงคลินิกออกมาซึ่งตรงนี้มีการศึกษาวิจัยอย่างครบถ้วนสมบูรณ์แล้วก็พบว่าการวิจัยทางคลินิกได้ผลดีแล้วก็การวิจัยเกี่ยวกับความเป็นพิษ การวิจัยการก่อกายพันธุ์ก็ไม่มีผลเสียตรงนี้นักวิจัยของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยสามารถทำการสกัดออกมาได้เป็นสารสกัดบริสุทธิ์90%ซึ่งถือว่าสูงมากเมื่อเทียบกับข้อมูลที่มีอยู่ในการศึกษาวิจัยโดยทั่วไปนะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้สารออกซิเลสวบโรอทลที่มีความบริสุทธิ์สูงนะครับแล้วมีบทบาทในการที่ผลิตสูตรต้นแบบต้นตำลับแล้วก็ถ่ายทอดเทคโนโลยีไปให้กับบริษัทภาคเอกชนที่มีความสนใจแต่ไปผลิตแล้วเนี่ย กรมวิทยาศาสการแพทย์ต้องตามไปควบคุมการผลิตควบคุมคุณภาพควบคุมความทุกล์ลดของการผลิตตามมาตรฐานที่มีการกำหนดไว้สินค้าและ,ะตัวโปรดัก์หรือผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางที่มีออกซิเลสเวอร์ทอลเป็นส่วนประกอบที่รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากกรมวิทยาศาสตรการแพทย์ไปเนี่ยก็จะมีความปลอดภัยแล้วก็มีผลการศึกษาวิจัย อย่างเที่ยงตรงเที่ยงธรรมแท้จริงนะในการที่จะบอกสกรรพคุณที่จะกล่าวอ้างได้นะครับสินค้าและผลิตภัณฑ์นะสมุนไพรของเราเนี่ยได้มาตรฐานมีการศึกษาวิจัยยืนยันนะเพื่อจะนำไปสู่การแข่งขันในตลาดต่างประเทศและในตลาดโลกครับอันนี้ก็เป็นบทบาทที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็พยายามที่จะขับเคลื่อนผลักดันให้เห็นว่าระบบราชการอย่างกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็เป็นส่วนหนึ่งของการร่วมสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ ได้ด้วยศักยภาพของความรู้เครื่องไม้เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์การแพทย์ครับ